สวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านมาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าครับ กับเรื่องเล่าเรื่องเล่า เกี่ยวกับประวัติบัตรตำนานเมือง ในคลิปนี้ใบบุญขออนุญาตหยิบยกเอาเรื่องเล่า อัตชีวประวัติบุคคลสำคัญของบ้านของเมืองท่านหนึ่ง มาบอกมาเล่ามาเว้าสู่พี่น้องฟัง เพราะถือว่าเป็นบุคคลสำคัญที่สร้างคุณูปการ แก่ประเทศชาติบ้านเมืองมาอย่างมากมาย แม้ว่าวันเวลาผ่านผันมาโดนนานแล้วแต่พี่น้องคนไทยเฮาตลอดถึงชาวต่างชาติพุ่นละครับก็ยังให้ความชื่นชมเคารพศรัทธาต่อท่านเป็นอย่างมาก บุคคลที่กำลังเว้าถึงเพิ่นอยู่นี่ก็คือเสด็จเตี่ย หรือกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ที่พี่น้องเคยได้ยินชื่อได้ยินเสียงได้ยินพระนามของพระองค์และกะฮู้จักกันดีนั่นแหละครับ มาครับพี่น้องเฮามาไปนำฮอยประวัติพระองค์เพิ่นนำกันครับ คนไทยทุกคนเชื่อว่าบ่มีไผบ่ฮู้จักพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ในฐานะเจ้าฟ้าผู้เปี่ยมด้วยบารมีเป็นที่เคารพศรัทธา แต่สิมีจักกี่คนครับที่ฮู้จักว่าพระองค์ท่านทรงเป็นหมอที่มีพระอัจฉริยภาพด้านสมุนไพรอย่างอเนกอนันต์ นายพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เป็นพระเจ้าลูกย่าเธอในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าทรงเป็นต้นราชสกุลอาภากร ในช่วงวัยศึกษาพระองค์ทรงศึกษาวิชาทหารเรือในราชนาวีอังกฤษมาเป็นเวลาถึงหกปีเต็มจึงได้เสด็จกลับประเทศไทยแล้วก็เข้ารับราชการในตำแหน่งต่างๆของกรมทหารเรือ จนเจริญพยศเป็นผู้ซอยเสนาบดีกระทรวงทหารเรือ กระทั่งพระชนมายุได้สามสิบพรรษาเศษก็ทรงออกจากประจำการ ในขณะนั้นทรงคิดว่าพระองค์เองทรงโปรดปรานในอาชีพหมอเป็นอย่างมาก เคยเสด็จขึ้นเขา เข้าป่า เพื่อเก็บสมุนไพรมาเฮ็ดยาแก้ไข้แก้โรคต่างๆมาหลายครั้งหลายหน แต่ละที่แต่ละครั้งพระองค์กะสิมีหมอปอดผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพร ติดตามไปถวายคำแนะนำอยู่อย่างสม่ำเสมอ ดังนั้นพระองค์จึงได้เสด็จไปหาพญาพิษณุประชาเวชหัวหน้าหมอหลวงเพื่อฝากโตเป็นศิษย์ บ่เพียงแต่พญาพิษณุเท่านั้นที่เป็นผู้ถ่ายทอดวิชาทางด้านการแพทย์ให้พระองค์ ยังมีอาจารย์แพทย์หลายๆท่าน เช่นหมอโบโตนีชาวอิตาเลียนและก็หมอมิตานีชาวญี่ปุ่น พระองค์ทรงศึกษาค้นคว้าตำรายาไทยอย่างจริงจัง ถึงกับทรงสั่งกล่องจุลทรรศน์เข้ามาใส่ในการวิจัย พระองค์ทรงมีห้องพิเศษเอิ่นว่าห้องเคมีวิทยาศาสตร์ ซึ่งมีเครื่องสกัดตัวยาที่ทรงสั่งเข้ามาจากต่างประเทศ เนื่องจากพระองค์ทรงโปรดปรานการทดลองการสกัดตัวยาสมุนไพรด้วยพระองค์เอง ขณะทรงงานกาสิทรงแต่งพระองค์อย่างหมอฝรั่ง มีผ้ากันเปื้อน โดยสิมีพระโอรสและกับพระธิดาค่อยซอยถวายงานอยู่เสมอ เมื่อแรกเริ่มที่พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ทรงทำการรักษา คนไข้ที่มาให้รักษากับบ่ฮู้จักว่าพระองค์เป็นไผ จนในมื้อหนึ่งมีคนไข้คนหนึ่งได้ถามชื่อของหมอ พระองค์บ่โปรดที่สิเปิดเผยโตตน เพราะเกรงว่าคนไข้ทั่วไปหรือคนไข้ที่ยากจนสิบ่กล้าเข้ามารักษากับพระองค์ ถ้าทราบว่าพระองค์เป็นเจ้าฟ้า พระองค์จึงได้ตรัสตอบคนไข้ผู้นั้นไปว่าผมชื่อหมอพร และก็ได้ทรงรับสั่งให้คนไข้เอิ้นพระองค์ว่าหมอพรนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ในการเก็บค่ารักษาหมอพรก็สิเก็บแต่เพียงค่ายกคู่ตามธรรมเนียมเท่านั้นบ่เคยคิดเก็บค่ารักษาเพิ่มเติมแต่อย่างใด และทุกคนที่เข้ามาให้พระองค์รักษาก็มักสิหายดีกันทุกราย จึงเฮ็ดให้ชื่อเสียงของหมอพรเป็นที่รู้จักและก็โด่งดังไปทั่วพระนครในช่วงเวลานั้น หมอพรทรงโปรดที่สิเสด็จไปรักษาผู้ป่วยตามย่านต่างๆอยู่สม่ำเสมอ คนไข้บางคนยากจน บ่มีเงินจ้างรถพาไปรักษา หากว่าพระองค์หูพระองค์ทราบก็สิเสด็จไปรักษาให้ โดยสิทรงใส่รถยนต์เหล็กที่ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าได้ทรงพระราชทานให้ ที่มีชื่อว่าอเนกพลเป็นยานพาหนะ เมื่อพระองค์เสด็จไปตรวจคนไข้ในย่านชาวจีนหลายเทื่อหลายครั้งเข้าพวกคนจีนก็เกิดความคุ้นเคยและก็มีความเคารพศรัทธาต่อพระองค์ มักสิจัดหาขนมของชาวจีนจังเช่นขนมจันอับถั่วตัดง่าตัดมาถวายพระองค์อยู่เสมอ และก็ได้พากันเอิ่นพระองค์ว่าเตีย และนี่ก็คือที่มาของพระนามเสด็จเตี่ยที่พวกเฮาหูจักกันคุ้นหูมาจนถึงทุกมื้อนี้ นายพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ มีพระนามเดิมคือพระเจ้าลูกย่าเธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ ทรงเป็นต้นราชสกุลอาภากร เป็นพระราชโอรสพระองค์ที่ยี่สิบแปด ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติแต่เจ้าจอมมารดาโมดพระองค์ทรงได้รับสมัญญานามว่า องค์บิดาแห่งทหารเรือไทย พระองค์ทรงเป็นผู้วางรากฐานการบริหารงานของกองทัพเรือ ทรงได้รับการเชิดชูในหมู่ทหารเรือ เรียกขานพระองค์ว่าเสด็จเตี่ยหรือหมอพร และก็เป็นพระบิดาแห่งกองทัพเรือไทย ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบหก มีประกาศกองทัพเรือ ขนานนามพระองค์ว่า พระบิดาของกองทัพเรือไทย และก็ในช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ได้แก้ไขสมัญญา เป็นองค์พระบิดาแห่ง ทหารเรือไทย ภายหลังจากการสิ้นพระชนม์ของพระองค์ได้มีการจัดสร้างศาลและกะพระอนุสาวรีย์พลเรือเอก พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์รวมทั้งสิ้นสองร้อยสิบเจ็ดแห่งทั่วประเทศไทย จังเช่นโรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร โรงพยาบาลอาภากรเกียรติวงศ์ ฐานทัพเรือสัตหีบ โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี หรือที่พระตำหนักที่หาดทรายรีจังหวัดชุมพร สำหรับประวัติของพระองค์นั้น พระบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ประสูติเมื่อวันอาทิตย์แฮมสามค่ำเดือนอ้ายปีมะโรงตรงกับวันที่สิบเก้าธันวาคมปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม มีพระนามเมื่อแรกประสูติว่า พระเจ้าลูกย่าเธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ เป็นพระโอรสพระองค์ที่ยี่สิบแปด ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว นับเป็นพระองค์แรกที่ประสูติกับเจ้าจอมมารดาโมดธิดาเจ้าพระยาสุรวงศ์ไวยวัฒน์ว่อนบุญนาคผู้บัญชาการทหารเรือวังหลวงและก็เป็นน้องสาวร่วมบิดามารดาเดียวกันกับเจ้าคุณพระประยุรวงศ์ มีพระกนิษฐาและกะพระอนุชารวมพระมารดาสองพระองค์ คือพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอ่อนองค์อัคยุภาซึ่งได้สิ้นพระชนม์ตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ และกับพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นชัยยาศรีสุริโยภาสพระนามเดิมพระเจ้าลูกย่าเธอพระองค์เจ้าสุริยงประยุรพันธ์ ต้นราชสกุลสุริยง พระองค์นับเป็นพระภาดาหรือว่าลูกพี่ลูกน้องกับพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องด้วยพระมารดาของพระองค์กับพระมารดาของพระนางเจ้าสุวัฒนาเป็นพี่น้องกัน สำหรับการศึกษาของพระองค์พระองค์ได้ทรง เข้าเป็นนักเรียนในโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบ เมื่อมีพระชันษาได้สิบสามปี พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้เสด็จไปทรงศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษพร้อมกับพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งขณะนั้นทรงดำรงพระอิสริยศักดิ์ เป็นสมเด็จพระเจ้าลูกย่าเธอเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธ ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบหกทรงเข้าศึกษาต่อในโรงเรียนนายเรืออังกฤษ ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้าต่อจากนั้นทรงศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยทหารเรือ โรงเรียนปืนใหญ่และก็โรงเรียนตอร์ปิโด จนได้เลื่อนยศเป็นเรือเอก รวมเวลาที่ทรงศึกษาอยู่ในราชนาวีอังกฤษหกปีเศษ จากนั้นพระองค์ก็ได้เสด็จกลับไทยในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ได้รับพระราชทานยศเป็นนายเรือโทปัจจุบันเทียบเท่ากับนาวาตรีทรงได้รับการเฉลิมพระอิสริยยศเป็นพระองค์เจ้าต่างกรมที่กรมหมื่นชุมพรเขตอุดมศักดิ์ดำรงตำแหน่งรองผู้บัญชาการกรมทหารเรือ แล้วก็ทรงดำรงตำแหน่งเจ้ากรมยุทธศึกษาทหารเรือในช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า พระองค์ได้ทรงแก้ไขปรับปรุง ระเบียบการในโรงเรียนนายเรือ ทรงเป็นครูสอนนักเรียนนายเรือ ทรงจัดเพิ่มเติมวิชาสำคัญสำหรับชาวเรือ คือวิชาดาราศาสตร์ตรีโกณมิติ พีชคณิต อุทกศาสตร์การเดินเรือเรขาคณิต เพื่อประสงค์ให้นักเรียนนายเรือสามารถเดินเรือทางไกลในทะเลน้ำลึกได้ เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้ว ทรงเป็นกำลังสำคัญที่เฮ็ดให้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเห็นความสำคัญและก็โปรดเกล้าพระราชทาน พระราชวังเดิมให้เป็นที่ตั้งของโรงเรียนนายเรือ เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า เหตุให้กิจการทหารเรือมีรากฐานที่มั่นคงขึ้น และกองทัพเรือจึงได้ยึดถือเอามื้อดังกล่าวของทุกปีเป็นมื้อกองทัพเรือ นอกจากนี้ก็ยังทรงดำรงตำแหน่งองคมนตรี ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และก็พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ในช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดให้พระองค์ออกจากราชการอยู่สัวระยะหนึ่ง พระองค์จึงได้ทรงศึกษาวิชาแพทย์แผนโบราณจากตำราไทย ทรงเขียนตำราสมุดข่อยด้วยฝีพระหัตถ์ของพระองค์เอง และก็รับรักษาโรคให้ประชาชนทั่วไป โดยบ่คิดมูลค่า พระองค์ทรงคิดแต่เพียงค่าครูเท่านั้น ทั้งนี้พระองค์ทรงโปรดให้เอิ้นพระองค์ว่าหมอพร พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบ ประเทศสยามได้เข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง กองทัพเรือยังขาดผู้มีความรู้ความสามารถ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระเจ้าพียาเธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ เสด็จกลับเข้ารับราชการในตำแหน่งจเรทหารเรือ และการดำรงตำแหน่งเสนาธิการทหารเรือพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ทรงได้รับการแต่งตั้งให้เป็นข้าหลวงพิเศษ ออกไปจัดหาซื้อเรือในภาคพื้นยุโรป เรือที่สิจัดซื้อนี่ ได้รับพระราชทานนามว่าเรือรบหลวงพระร่วง ทรงเป็นผู้บังคับการเรือนำเรือรบหลวงพระร่วงเดินทางข้ามทวีปจากประเทศอังกฤษเข้ามายังกรุงเทพมหานครด้วยพระองค์เอง พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม มีพระบรมราชโองการให้เลื่อนพระเจ้าพียาเธอกรมหมื่นชุมพรเขตอุดมศักดิ์ขึ้นเป็นกรมหลวงมีพระนามตามจารึกในพระสุพรรณบัตรว่า พระเจ้าพียาเธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์สิงหนาม ทรงศักดินาหนึ่งหมื่นห้าพัน ทรงเป็นนักยุทธศาสตร์ที่เล็งเห็นการไกล พระองค์ได้ทูลเกล้าขอพระราชทานที่ดินบริเวณอำเภอสัตหีบ สร้างเป็นฐานทัพเรือเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า เนื่องจากเห็นว่าอ่าวสัตหีบเป็นอ่าวที่มีขนาดใหญ่น้ำลึกเหมาะแก่การฝึกซ้อมยิงตอร์ปิโด มีเกาะน้อยเกาะใหญ่รายรอบสามารถบังคับคลื่นลมได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้เมื่อเรือภายนอกแล่นผ่านบริเวณนี้ กะบ่สามารถมองเห็นฐานทัพได้ วันที่หนึ่งเมษายนปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ได้มีพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งให้เสด็จในกรมดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงทหารเรือ ต่อจากจอมพลเรือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์กรมพระนครสวรรค์วรพินิจ นับเป็นตำแหน่งราชการตำแหน่งสุดท้ายในพระชนชีพของพระองค์ หลังจากดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงทหารเรือได้บ่โดน พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ก็ได้กราบถวายบังคมลา เพื่อเสด็จออกไปรักษาพระองค์คือลาป่วยนั่นแหละครับ ที่มณฑลสุราษฎร์เป็นเวลาหนึ่งเดือน เนื่องจากพระองค์ประชวรด้วยโรคประจำตัว ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชนิพนธ์ไว้ในพระราชบันทึกส่วนพระองค์ว่า กรมหลวงชุมพรทรงปฏิบัติตามคำแนะนำของหม่อมเจ้าถาวรมงคลวงศ์ชยันนายแพทย์ใหญ่ทหารเรือซึ่งได้วินิจฉัยพระอาการของพระองค์ว่า ประชวรด้วยพระโรคเส้นประสาทบ่ปกติ และพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว กะทรงสังเกตเห็นว่ากรมหลวงชุมพรเริ่มทรงพระดำเนินบ่ถนัดตั้งแต่งานทำบุญวันคล้ายวันเกิดเจ้าจอมมารดาโมดในรัชกาลที่ห้าเมื่อเดือนมกราคมปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบห้าแล้ว พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ได้ประทับพักรักษาพระองค์อยู่ที่ตำบลหาดทรายรีอำเภอเมืองชุมพรจังหวัดชุมพรมณฑลสุราษฎร์ ระหว่างนั้นทรงประชวรด้วยพระโรคไข้หวัดใหญ่นำ พระอาการจึงทรงทรุดลงอย่างรวดเร็ว จนกระทั่งสิ้นพระชนม์ เมื่อวันที่สิบเก้าพฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที สิริพระชันษา สี่สิบสองปีหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดมื้อ ได้มีพระราชพิธีพระราชทานเพลิงศพ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ที่พระเมรุท้องสนามหลวง และกระทั่งกองทัพไทยได้ถือเอาวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมของทุกปี ซึ่งเป็นวันคล้ายสิ้นพระชนม์ของพระองค์เป็นวันอาภากร ครับพี่น้องอันนี้คือเรื่องราวอัตชีวประวัติของ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ใบบุญได้หยิบยกมาบอกเล่าเว้าสู่พี่น้องฟัง แล้วกะสิได้อำลาพาจากฝากพี่ฝากน้องซอยไลค์ซอยแชร์กดติดตามเป็นแรงอกแรงใจในการบันทึก เรื่องราวประวัติบ้านตำนานเมืองไว้ใน YouTube พ้อๆกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ